เฮ้สวัสดีครับแคนดี้เลนครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนปทุมวิไลอีกแล้วนะแบบว่าโรงเรียนนี้เขาจะมีเรียนสลับครึ่งครึ่งห้องเรียนเช้าครึ่งห้องเรียนบ่ายอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆกันว่าชอบเรียนช่วงเวลาไหนมากกว่ากันนะครับว่าจะเป็นช่วงชอบช่วงเวลาเช้าหรือว่าช่วงเวลาบ่ายมากกว่ากันว่าแล้วไปดูกันเลยครับผมน้องอุ้ม
หนูเรียนชอบเรียนบ่ายมากกว่าค่ะ
เพราะว่า
หนูชอบตื่นสาย
ชอบตื่นสายนะฮะ โอเคครับอ่าครับน้องกาญจนานะฮะ
แต่ว่านี่ก็เหตุผลเดียวกันกับอุ้มค่ะ
แล้วครับ
ตื่นสาย
ตื่นสายนะฮะ
ตื่นคือว่าเราตื่น
ตื่นเที่ยงเป็นชีวิตจิตใจ
ใช่ แต่ส่วนเราตื่นแปดโมงเก้าโมงมา ขนาดมาโรงเรียนยันทันอะ ใช่ค่ะ
โอเคครับก็อาการตื่นไม่ไหวนะฮะโอเคขอบคุณมากครับ เราพบกับน้องเฟิร์สนะฮะ อือหือ
สวัสดีค่ะ
เฟิร์สปพิชยานะฮะสุดยอดความน่ารักของซีรีส์ม สองนะ
เรียนบ่ายค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันตื่นสายได้ครู
ตื่นสายได้นะฮะและตอนเช้าไม่ดียังไงอ่ะ
มันต้องตื่นเช้าเช้าอะครูแต่ว่ามันก็เลิกเร็วดี
<laughs> แต่ก็ชอบบ่ายมากกว่าเพราะว่า
<laughs> ตื่นสายค่ะ
เราหลับได้สบายใจนะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับว่าแล้วก็วนไปต่อที่น้องพัลลอยนะฮะ โอเคกินได้เลยนะ เดี๋ยวผมหมุนฟิลเตอร์นิดนึงฟื้บให้มันสว่างขึ้นอ่าสว่างแล้วนะฮะเดี๋ยวผมแก้นิดนึงเรื่องฟิลเตอร์ปึ๊บโอเค ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
ชอบเรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีเวลาเหลือหลังจากเลิกเรียนค่ะ ไม่ต้องรีบกลับบ้าน
อ๋อแล้วก็เที่ยวต่อเลย
ใช่ค่ะ
สายเที่ยวนะฮะกะเพราอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่กินเออจริงด้วยโอเคขอบคุณมากครับ เอาละครับเราพบกับสาวน้อยน่ารักอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ ปึ๊บโอเคครับผม อ่าพูดได้เลยนะฮะก็ ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่ายค่ะ
เหรอเพราะว่าอะไรอ่ะ
มันนอนตื่นสายได้
นอนตื่นสายได้นะฮะแล้วเรียนเช้าไม่ดียังไงอ่ะ
กินข้าวไม่ค่อยทันค่ะ
อืมไม่ทัน
ใช่ มันรีบ
โอเคเอาส่งส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนเออเอาเลยอืออันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อบิวค่ะ
คุณบิวเนอะชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่ายค่ะ
เรียนบ่ายเนาะเช้ามันไม่ดียังไงอ่ะ
มัน ไม่ชอบตื่นเช้าอ่ะ
<laughs> โอเคไม่ชอบตื่นเช้านะขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
บ่ายครับ
เดี๋ยวมึงจะไปไซโคเพื่อนดิอ่ะอะไรนะ
บ่าย
ชอบเรียนบ่ายเพราะว่า
เพราะว่ามันตอนเช้าไม่อยากตื่นไวครับ
ไม่อยากตื่นไวเนาะก็คือขี้เกียจตื่นเช้านั่นเอง
มันโรงเรียนไม่รู้เรื่องครับตอนเช้า
<laughs> แล้ว แล้วแล้วเช้าเนี่ยมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอถึงแบบ
ครับ
ใช่เนาะโอเคชอบเรียนบ่ายเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับเอาละครับนี่ก็เป็นสถานการณ์จริงนะฮะอู้กำลังกินแงบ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 เลยอือครับผมอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินได้เลยผมมาอยู่ตรงนี้แล้วชอบเรียนเวอร์ชันเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ
ก็เรียนเช้าครับ
เพราะว่า
มันเรียนเสร็จแล้วมันมีเวลามากกว่า
มีเวลามากกว่าเนอะ อ๋อไปจีบสาวต่อได้นะฮะ
ได้ครับมันชอบหลอกผมครับ
ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่าย
เพราะว่า
มันตื่นสายได้
มันตื่นทัน <laughs> มันไม่มีทางแบบสายใช่ไหม แล้วเช้าไม่ดียังไงอ่ะ
เช้ามันตื่นหนูตื่นเป็นคนตื่นสาย
อ๋อเป็นคนตื่นสายเนาะเป็นสาย gaming หรือว่าสายดูนิยายเนี่ย
สายแบบมันไม่ได้สายมาต้องมีคนปลุก
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับเพื่อนมันเดินหนีหมดแล้วครับ ผมจากคิวๆนะครับ วันนี้มีคำถามมาถามว่าชอบเรียนเช้าหรือชอบเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่ายมากกว่า
เพราะว่า
เรียนครึ่งเช้ามันเช้าเกินไปเวลาเตรียมตัวมันมีน้อย
อือหือ
เรียนถ้าเรียนบ่ายมันจะมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น
อืม ก็ถ้าบางคนก็ชอบเรียนเรียนเช้าก็จะแบบ บ่ายร้อนอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ชื่อแอลครับ
คุณแอลนะฮะ
เรียนเช้าครับ
เพราะว่า
ตอนบ่ายไปเที่ยว
ตอนบ่ายไปเที่ยวนะฮะแล้วตอนบ่ายล่ะเราไม่ชอบเรียนบ่ายเพราะอะไร
มันง่วงง่วงครับ
ง่วงนอน <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับส่งให้เพื่อนต่อเลยส่งให้เพื่อนส่งมาเอาละเว้ย เอาไม้ไม้จ่อปากนิดนึงนะฮะโอเคครับชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนเช้าครับ
เพราะว่า
ตื่นเช้าครับ
ตื่นเช้าอยู่แล้ว แล้วตอนบ่ายไม่ชอบเพราะอะไรอ่ะ
ตอนบ่าย ตอนบ่ายได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
อืมอ๋อถนัดที่จะใช้ช่วงชีวิตแบบนี้มากกว่าเนาะ โอเคขอบคุณมากครับ
อันนี้ทุกคนสั่งได้นะคะนี่ของเพื่อนเราเองค่ะขอเปลี่ยนนะจะหนอกคุณนะคะอร่อยมากเลยค่ะคุกกี้คือมันไม่ค่อยอ้วนอะค่ะคือแล้วก็หวานพอดีด้วยแกะให้ดูเลยค่ะทุกคน อ่ะ น่ากินมากเลย อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วพวกแก๊งสาวน้อยน่ารักอีกแล้วครับอือหือสวยเชียว ขอขอสัมภาษณ์หน่อยนะฮะ ครับผม เดินได้เลยครับเดินได้เลยเดินได้เลย โอเคนะฮะ ชอบไอเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าได้กลับไปนอน
เกียรติครับผมก็จะเป็น ชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
บ่ายค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าหนูตื่นสายได้
ตื่นสายได้
แล้วก็ได้เช้าหนูง่วง
ง่วง <laughs> โอเคขอบคุณมากครับน้องหงผมหล่อนะครับเป็นแก๊งเลยทีเดียวโอเควันนี้คิวๆนะฮะทางช่องเราจะมีคำถามมาถามกันเป็น quiz เป็น quiz ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
ชอบชอบเช้าอ่ะ
ชอบเช้าเพราะว่า
ตอนบ่ายแดดร้อนนะชอบเรียน เช้าครับ
ชอบเรียนเช้าเนาะเพราะว่า
เพราะว่าตอนบ่ายนี่ที่บ้านผมไม่ค่อยมีรถขึ้นครับ
อ๋อเป็นพวกที่บ้านไกลนะฮะครับผมชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่าย
เพราะว่าเฮ้ยเอามาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้เอาปากจ่อไมค์ ไมค์นี่นี่เงินนี้อ่ะโอเค ชอบเรียนอะไรนะ
เรียนบ่ายครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเรียนบ่ายผมได้เตรียมตัวอะไรทันครับทำอะไรแบบเนี้ยได้ครับ ได้เวลาเตรียมตัวได้ทำอะไรหลายอย่างครับ
อือฮึ อ่าฮะ อ๋อคือเราก็ไม่ถนัดตื่นเช้าเนอะตามหลักการอ่าโอเคขอบคุณมากครับมาส่งให้เพื่อนแล้วครับอือหือ ชอบเรียนเช้าเรียนบ่าย
เรียนเช้าครับ
เพราะว่า
เพราะตอนบ่ายรถมันจะติดครับ
อือหือ อ๋อประมาณนี้เนาะ เอาละครับเราพบกับสาวน้อยเอาให้แยกกัน อ่ะสักหน่อยแล้วกันอ่ะถือแล้วก็พูดได้เลยนะครับ อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย ปึ๊บคำถามคือเป็นควิสนะฮะคำถามคือ ชอบเรียนช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายมากกว่ากันครับ
หนูชอบเรียนช่วงบ่ายค่ะเพราะช่วงเช้าหนูตื่นไม่ทัน
ตื่นไม่ทันนะฮะก็คือสายตื่นสายนั่นเองดูซีรีส์ใช่ไหมล่ะ จองกุกอะไรพวกนี้ไหม
จองกุก ใช่น่าจะใช่
<laughs> โอเคนะฮะ เอาละครับ ชอบเช้าชอบบ่ายมากกว่ากันครับ
ชอบบ่าย
เพราะว่า
เพราะว่าตื่นสายเหมือนกัน
ตื่นสายได้นะ เป็นสายนอนดึกนะ แต่ผมก็เข้าใจนะมันมันผมก็แทบตายเหมือนกันแต่ละวันนะครับ
อืม ก็ของหนูก็ตอนบ่ายเหมือนกันค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะเพราะว่าตอนเช้าก็มาไม่ค่อยทันเข้าแถวด้วยแล้วก็ตื่นสายเหมือนกันเห็นผมเหมือนกันเลย
เอาเหตุผลเหมือนกันเนาะ เอาละครับก็จะมีหลายคนมีแต่ละเหตุผลนะครับขอบคุณมากครับ แล้วโบกมืออำลาสัญญาด้วยหัวใจนี่เลยครับไมโครโฟนครับผม ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับผม
เรียนบ่ายค่ะเพราะว่า นอนได้เต็มอิ่มกว่า
นอนเต็มอิ่มกว่า
ตื่นตอนไหนก็ได้
และมีเวลาเตรียมของหรือถ้าอันไหนไม่พร้อมก็เตรียมได้สะดวกขึ้น
อืมชอบบ่ายนะฮะแม่นี่อย่างสวยเลยนะฮะชื่ออะไรเนี่ย โอเคครับผมชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
ชอบเรียนเช้าค่ะ
ชอบเรียนเช้าเพราะว่า
ตอนบ่ายกลับบ้านค่ะ
ตอนบ่ายกลับบ้านนะฮะ มันจริงป่ะเนี่ยกลับบ้านเลยนะ เพราะปกติแบบ เพื่อนๆก็จะบอกว่าตอนบ่ายผมก็ไปเดินโลตัส <laughs> กลับบ้านนะฮะอือหือ ไม่ค่อยน่าเชื่อเลยแต่นิสัยดีจังเลยนะฮะ ไม่ เพื่อนบอกโกหกครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ก็สาวน้อยคิ้วๆนี่ก็สาวน้อยคิ้วๆครับนี่คือน้องมิ้นนะฮะดูได้จาก อี พี ของเรา อี พี เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้อะครู
มันเก้าเก้าสามหรือไม่ก็เก้าเก้าสองอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเรียนแล้วชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับน้องมิ้น
ชอบเรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
ไม่รู้ว่าตอนบ่ายหนูไม่ค่อยชอบมันง่วงอะ
มันง่วงนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับพบกับน้องน้องอะไรเนี่ย
ยิมมี่
น้องอิมมี่นะฮะคืออย่างนี้ตอนนี้โรงเรียนมันสลับเช้าบ่ายใช่ไหมชอบเรียนเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเรียนตอนเช้าก็จะได้เสร็จไวเร็วค่ะ
อืมกลับบ้านไวและบ่ายล่ะไม่ชอบเพราะอะไรอะครับ
หนูไม่ชอบเพราะว่าฝนมันจะชอบตก
อ๋อฝนมันจะชอบตกเนาะโอเคขอบคุณมากครับน้องอิมมี่ เอาแล้วพวกแก๊งสาวน้อยน่ารักนะฮะอือหือ สัมภาษณ์ได้ไหมเนี่ย สัมภาษณ์หน่อยไหมอ่ะมาปึ๊บนี่ครับ โอเคถือได้เลยนะฮะไม่ต้องหนีเพื่อนรอเพื่อนก่อน ชอบเรียนเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ
เช้าค่ะเช้า
ชอบเช้าเพราะว่า
เพราะว่า กลับ กลับบ้านบ่ายจะได้ไปนอน ชอบเรียนเวลา เช้าหรือบ่ายค่ะ
ชอบเรียนบ่ายเนาะเพราะว่า
เพราะว่า มี มีเวลาตอนเช้ามากกว่า
อืมก็แบบสายตื่นสายนิดนึง
ค่ะ
ก็โอเคเนาะแล้วก็คือช่วงเช้าไม่ดีตรงที่เราต้องยังไงมั่งไม่ชอบช่วงเช้าเพราะ
ไม่ชอบตอนเช้าเพราะว่า ต้องตื่นเช้าอะ
ต้องตื่นเช้าเนาะ
แล้วก็รถติดมาก
อ๋อรถติดมากนะครับอ๋อช่วงบ่ายก็ตอนมาก็จะชิวๆเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับส่งให้แม่รูปหล่อเลยครับ เอาแล้วเว้ย ชอบเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ ชอบบ่ายเนาะเพราะว่า สวัสดีครับแคดดี้เลนะครับก็มาถามเป็นเป็นคอนเทนต์คำถามนะฮะชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ เพราะว่า
เพราะว่ามันแบบว่ามันจะได้เรียนเสร็จไวๆมันแบบไม่ต้องเรียนตอนบ่าย
อืม ก็คือบ่ายไม่ไม่ชอบการเรียนสไตล์บ่ายๆเนาะชอบเรียนเช้ามากกว่าเนาะขอบคุณมากครับ ผมพบกับหนุ่มหล่อนะฮะ มีคอนเทนต์มาถามครับผมถือหน่อยครับ เป็นไมโครโฟนนะ ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่ายครับ
เพราะว่า
ตื่นสายครับ
ตื่นสายได้อะ เท่านี้ใช่ไหมฮะแล้วแล้วไม่ชอบตอนเช้าเพราะ
ง่วง
เอาแล้วครับ เพื่อนหนีหมดแล้ว เพื่อนก็ชั่วดูว่าเพื่อนวิ่งหนีหมดแล้วครับ โอเคครับผมชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่ายครับ
เพราะว่า
ตื่นสายได้ครับ
ตื่นสายได้
ง่วงครับ
ง่วง โอเคขอบคุณมากแล้ววันนี้เรียนเช้าเรียนบ่ายครับ
วันนี้เรียนเช้าครับ
อืมก็เลยง่วงจัดเลยครับ โอเคขอบคุณมากครับ อ่าชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากัน
เช้าครับ
เพราะว่า
เพราะว่าได้กลับบ้านครึ่งวันครับ
ได้กลับบ้านครึ่งวันเนาะโอเคก็คือบ่ายมันก็จะแบบ ก็
ง่วงๆกว่าเช้าครับ
อ๋อง่วงๆนะโอเคสลับกันง่วงนะฝั่งโน้นฝั่งนี้อันนี้ง่วงนะครับอันนี้ง่วงง่วงคนละเวลาโอเคขอบคุณมากครับ ครับผมชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
ชอบเรียนเช้าค่ะ
อืมเพราะว่า
อยากกลับบ้านไว
อยากกลับบ้านไวๆนะ <laughs> เบสิกมากเลย โอเคครับเอาละครับคนต่อไปส่งไม้ส่งไม้ฟืบอืมชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันครับเนี่ย
ชอบเรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าตอนเช้าอากาศมันเย็นพอตอนบ่ายมันร้อนเหงื่อ
เหงื่อออก
แล้วค่ะเนี่ย
โอเคเข้าใจความรู้สึกนะฮะร้อนตับแลบเลยนะฮะ โอเคครับผมว่าแล้วเราก็ส่งให้กับ ปึ๊บ เอาละครับ ชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากัน
เรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าจะได้กลับบ้านไวแล้วก็ไม่ร้อนด้วย
ไม่ร้อนด้วยนะฮะ คือชอบงานกลับบ้านไวเนาะ ตื่นเช้าได้
ได้
แต่ว่ากลับบ้านช้านี่ไม่ happy
ไม่
โอเคขอบคุณมากครับ thank you ครับ
ชอบเรียนตอนเช้าครับ
เพราะว่า
เพราะว่าพอเลิกเรียนแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ครับเพราะตอนเย็นก็ต้องกลับบ้านเลย
อืม ก็สามารถไปเที่ยวไปอะไรพวกนี้สนใจได้ด้วยนะฮะโอเคครับ ส่งไม้เพื่อนต่อเลยครับ อือหือ
ครับผม เออชอบเรียนตอนเช้ามากกว่าครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงตอนเช้ามันเลิกเร็วครับเวลาที่เหลือมันสามารถไปทำอย่างอื่นได้ครับ
อืม
ตอนเย็นมันเลิกเร็วปุ๊บก็ต้องกลับบ้านเลยมันไม่มีอะไรให้ทำเลยครับ
ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะฮะ
ครับ
แต่สุดท้ายเดี๋ยวพอตอนโควิดหมดก็ต้องรับสภาพนิดนึงนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ชอบเรียนเช้าครับ
เพราะว่า
เพราะว่าถ้ากลับบ้านเย็นไปก็แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรแล้วครับ
อืม
เผลอๆตื่นสายอีกครับก็ไม่มีเวลาทำการบ้านอีก
<laughs> โอเคครับ เรียบง่ายมากขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ชอบเรียน ชอบเรียนบ่ายมากกว่า
อะไรนะฮะ
ชอบเรียนบ่ายมากกว่า
ชอบเรียนบ่ายมากกว่านะ เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่า ตอนเช้ามันจะง่วงๆนิดนึงก็เลยไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียน
อือหืออื้อหือตื่นไม่ไหวว่างั้นเถอะโอเคครับเอาส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนมามามาอือหือ รถโหมดอ่ะโอเค ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่า
เอ่อชอบเรียนเช้ามากกว่าค่ะ เอ่อ
เพราะว่า
ก็ น่าจะเรียนให้ เสร็จไปเลยค่ะ ก็ จะได้ไปพักผ่อนอะไรจะได้ทบทวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับฟังดูงงๆนะฮะ แต่ก็รับทราบแล้วกันครับ <laughs> โอเค แล้วพบกับแก๊งสาวน้อยน่ารักนะครับอือหือ
หนูสาวคุณเราเล่นรู้ว่าคุณจะไม่ถ่ายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึง ปึ๊บ
ถือ
ไอ้ไมโครโฟนครับโอเคทำคอนเทนต์เกี่ยวใน YouTube นะฮะ คืออย่างนี้ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
บ่ายเอ้ยเช้าเช้าเรียน เช้าเรียนเช้า
เรียนเช้าเนาะเพราะว่า
ได้กลับบ้านเร็วค่ะ
ได้กลับบ้านเร็วแล้วบ่ายไม่ชอบเพราะอะไรอะครับ
มันมัน มันมันกลับไปก็มืดพอดีค่ะ
กลับไปก็มืดพอดีนะฮะ ไม่ได้ส่องหนุ่มที่ไหนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากครับ เราพบกับสาวน้อยน่ารักกำลังเดินอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวระหว่างเดินก็ถือไมค์เลยครับ เดินไปคุยไปก็ได้โอเค ชอบเรียนคาบเช้าหรือคาบบ่ายมากกว่ากันครับ
ภาคบ่าย
เพราะว่า
เพราะว่าตื่นสายได้
ตื่นสายได้เนอะแต่คาบเช้าไม่ดีไม่นอกจากเรื่องตื่นสายแล้วเนี่ยคาบเช้าไม่ดียังไงครับ ที่เราไม่ชอบ
มัน รอรถนานด้วยค่ะแล้วมันมาช้าเกินไป
อือฮึ โอเคขอบคุณมากครับ thank you ครับ เพราะว่า ครับผมชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
อ่าชอบเรียนเช้าครับผม
เพราะว่า
อ่าเพราะว่าเวลากลับบ้านผมจะได้ไปนอนพักได้ครับ
ไปนอนได้นะ <laughs> แล้วตอนบ่ายอ่ะ
อ่าตอนบ่ายผมก็ค่อนข้างจะตอนกลับบ้านเย็นครับผม
กลับบ้านเย็นไม่ happy กับการกลับบ้านเย็นเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับคุณไซหมัดเดียวตายปะเนี่ย
ครับผม สวัสดีครับผม
โอเคครับเอาแล้วครับพบกับสาวน้อยสุดน่ารักนะฮะมหนึ่งนะ น่ารักสุดๆเลยทีเดียวโอเคมีคำถามครับชอบเรียนเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ
เช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่านี่เย็นจะได้ยาวเลย
ยาวเลยแล้วก็กลับบ้านเร็วๆเลยใช่ไหมครับแล้วถ้าบ่ายล่ะไม่ชอบเพราะ
มันรถมารับเร็วไม่ทันรถ
ไม่ทันรถนะฮะออกบ้านอยู่ไกลเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับน่ารักเชียวนะมาหนึ่งปีนี้เนาะ ขอบคุณครับ ชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันนะครับ
เรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
ตอนบ่ายอากาศร้อน
อากาศร้อนเนาะแปลว่าเราตื่นเช้าได้ใช่ไหมครับชิวๆเนาะแต่บ่ายคือไม่ชิว ขอบคุณมากครับ
เช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันได้กลับบ้านเร็วแล้วก็
ได้กลับบ้านเร็วเนาะแล้วบ่ายไม่ชอบเพราะอะไรอะครับ
มันดีคนละแบบ
มันดีคนละแบบเนาะแต่ชอบเช้ามากกว่าเนาะเอาละครับคนต่อไปครับส่งไม้เพื่อนเลยอืมหมูน่ารักจังเลยครับ
ชอบเรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามัน มีเวลาตอนเย็นให้แบบว่าทำงานเยอะกว่า
ใน ไอ จี นี่คือตะมุตะมิสุดๆแอบส่องจนไม่รู้จะส่องยังไงแล้วความน่ารักระดับท็อปนะ ขอนี่ครับไมค์ เดี๋ยวมีสัมภาษณ์นิดนึง อันนี้น้องอะไรครับเนี่ย
ใช่
น้องฝ้ายนะคืออย่างนี้ เรียนเช้าเรียนบ่ายเนี่ยชอบเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ
ชอบเช้า
เพราะว่า
เพราะว่าได้กลับเร็ว
โอเคครับอ่ะส่งต่อให้เพื่อนเลยอืม เอาละครับ ชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนบ่ายค่ะ
เพราะ
หนูตื่นสาย
โอเคก็ จะถามนิดนึงว่าชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ เพราะว่า มันตื่นสายได้เนอะเรียนเช้าก็จะไม่ค่อย happy ใช่ไหมครับตื่นไม่ไหว โอเคอ่ะส่งส่งมาให้เขาโอ๊ตเลย ทางนี้นะครับ นี่ครับถืออย่างนี้เลยถืออย่างนี้เลยโอเค ครับผมนี่น้องข้าวโอ๊ตนะฮะชอบเรียนเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ ฮะ ชอบเรียนเช้าเนอะเพราะว่า ไปเที่ยวต่อได้
เช้าก็ดีค่ะ
เช้าก็ดีแล้วชอบอย่างไหนมากกว่ากันครับ
ผมว่าเย็นดีกว่าเพราะเวลาเรารถไม่ร้อนกว่า
สรุปว่าจะทางไหน <laughs> ขอสักทางหนึ่ง
บ่าย
บ่ายนะฮะโอเคชอบบ่ายมากกว่านะ ปื๊ดน้อยหน้าสุดน่ารักนะฮะชอบเรียนเช้าเรียนบ่ายครับเนี่ย
เรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เออตอนเช้ามัน
เรียนเร็วดีแล้วก็สมองปลอดโปร่ง
สมองปลอดโปร่งนะโหว่าแบบโคตรโคตรภาพลักษณ์ดีอะครับผมเดินมาพบกับน้องสต็อปนะฮะสุดยอดความน่ารักม สี่อีกหนึ่งคนนะฮะ ก็คือน้องสต็อปสแควร์นะฮะจตุรัสไง โอเคครับผมชอบเรียนคาบเช้าหรือบ่ายมากกว่ากัน ได้หมดเลย ชอบทั้งเช้าทั้งบ่ายไม่ซีเรียสเลยใช่ไหมครับ โคตร multi-skill ก็คือไม่มีแบบว่าไอ้บ่ายไม่ชอบเช้าไม่ชอบอะไรพวกนี้ไม่มีเนาะ เฉยๆหมดนะฮะโอเคขอบคุณมากครับ
แต่ไม่ชอบที่แดดร้อน
อ๋อไม่ไม่ชอบที่แดดร้อนเนาะแต่ก็คือทั้งสองภาคก็คือโอเคหมด ขอบคุณมากครับเราพบกับสาวน้อย cute ๆอีกหนึ่งคนนะครับน้องกระแตนะฮะอาสยาม ครับผมนี่ไมค์ครับผมเคแต่ชอบ เรียนคาบเช้าหรือคาบบ่ายมากกว่ากันครับ
ชอบเรียนเช้ามากกว่าค่ะ
เพราะว่า
รู้สึกว่าตอนเช้ามันตื่นตอนบ่ายมันไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่ค่ะ
ตอนบ่ายไม่ค่อยอยากมานะฮะโอเคขอบคุณมากครับน้องกระแต
เรียนเช้า
ครับผมชอบเช้าเพราะว่า
ตอนบ่ายจะได้พักแน่
อือฮึและที่ไม่ชอบบ่ายล่ะครับ
เพราะว่า ตอนบ่ายมันจะดูเพลียๆมาก
มันจะดูเพลียๆมากกว่าเนาะโอเคขอบคุณมากครับกำลังจะลงแรงแล้ว ขอบคุณครับ
ตอนบ่ายค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่ารถมาตอนเย็นค่ะ
รถมาตอนเย็น อ๋อไม่มีรอบบ่ายก็แปลว่าถ้าเราเรียนเช้าก็คือต้องกลับเย็นอยู่ดี ก็เลยบ่ายก็คือจะกลางดีของเรา โอเคครับขอบคุณมากครับส่งไม้เพื่อนเลยครับ เอาละครับ โอเคชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ เพราะว่า
เป็นคนนอนดึกแล้วหนูอยากนอนตื่นสาย
อืมเข้าใจมิปาก็เป็นแบบเดียวกันครับ
ชอบเรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าได้กลับบ้านไวค่ะมีเวลาทำการบ้านเยอะค่ะ
อืมโอ้ฟังแล้วเด็กดีมากเลยนะครับมีเวลาทำการบ้านเยอะนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ เพราะว่า ตอนบ่ายร้อนเนอะ โอเคครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับที่เราไม่ชอบบ่ายเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
หารถออกมายาก
เพราะรถมายากเอาบ้านเราไกลเนาะ ขอบคุณมากครับ
อยากเรียนตอนเช้ามากกว่า
เอ่ม ก็ก็ดีอยู่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเรา
ก็ ถือว่าเป็นการจัดเอ่อระบบได้ดี
อือฮึ
เอิ่ม
โอโอเคครับดูแบบงงงงงยไม่ไม่ตรงนี้ไม่
ค่ะ
โอเคเลยครับฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่าโอเคนะ มีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะขอบคุณครับ ลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรนะ
ลูกครึ่งลูกครึ่งฟิลิปปินส์ครับ
ครับผมคืออย่างนี้เรียนเช้าเรียนบ่ายเนี่ยชอบเรียนอันไหนมากกว่ากัน
เรียนเช้าครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเออมันมันมันดูแบบยังยังไม่เบื่อครับ พอกินข้าวง่วงนอนเลยครับ
ไม่หมายถึงนายก็มาตอนตอนบ่ายแล้วก็แล้วก็เรียนบ่ายมันก็คล้ายๆกันไม่ใช่เหรอหรือยังไง
เออ
หรือว่าตอนเช้า feeling มันดีกว่าครับ
ตอนเช้า feeling ดีกว่าครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณวินเชลครับผม
ครับผม
อ่ะแล้วเราพบกับสาวน้อยน่ารักเป็นทีมเลยนะครับโอเคครับเดินมาได้เลยครับอ่ะถือถือไม้ถือไม้โอเคผมสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะชอบเรียนเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ เพราะว่า แดดไม่ค่อยร้อนเนาะ โอเคครับผมนี่น้องอะไรครับเนี่ย
เอาบอสครับบอส
น้องบอสนะฮะ ชอบชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เช้ามากกว่าครับ
เราเรียนเช้ามากกว่านะแล้วอย่างคลาสนี้เป็นคลาสบ่ายนี่รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ร้อนมากครับ
อ๋อมันร้อนเนาะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ อ่าเราพบกับสาวสาวน้อยน่ารักอีกแล้วนะฮะ สูงก็สูงสวยก็สวยนะฮะถือไมค์เลยค่ะ
ชอบเรียนเช้าค่ะ
เหรอครับเพราะว่า
เพราะว่า จะได้กลับบ้านเร็วไปทำการบ้านได้
อือฮึ อือฮึแล้วบ่ายไม่ชอบเพราะ
ไม่ชอบเพราะว่า มันแดดมันแรงแดดมันร้อนด้วย
โอเคครับขอบคุณมากครับ พบกับน้องชมพู่นะฮะอีกแล้วนะครับ โอเคครับ น้องชมพู่ชอบเรียนเช้าหรือบ่ายมากกว่ากันครับ
เช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่ร้อน
ไม่ร้อนเนอะแล้วบ่ายไม่ชอบเพราะอะไรอะนอกจากร้อน
มันร้อนแล้วก็คือแบบมันง่วงด้วยค่ะ เพราะว่าตอนเช้าคือเรียนแป๊บเดียวมันก็จบไปเลยมันก็สบาย
อือหือ ก็เลยชอบเช้ามากกว่าเนาะ
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เรียนเช้าครับ
ชอบเรียนเช้าเนาะเพราะว่าอะไรอะครับ
มันมันมีเวลากลับไปที่บ้านเยอะครับ
อ๋อมันอยู่มีเวลาอยู่ที่บ้านเยอะเอาเรียนบ่ายจริงๆก็มีเวลาตอนเช้าอยู่ที่บ้านตั้งเยอะนี่
ไม่ครับ ผมก็เวลาเรียนบ่ายผมก็นึกว่ามันตื่นสายได้ไง พอผมตื่นสายมันก็
อืม
มาถึงโรงเรียนมันก็ไม่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน
อืมครับอ่ะส่งไหมเพื่อนส่งไหมเพื่อน เอาแล้วครับ
ครับ
ชอบเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนเช้าครับ
ชอบเรียนเช้าเนาะ
ครับผม
และอย่างตอนบ่ายนี่มันจะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราครับ
ตอนบ่ายมันมันง่วงมากกว่าครับ
ง่วงนะ
มันมันช่วงบ่ายมันช่วงนอนเนี่ยครับ
เอาเป็นช่วงนี่ปกติเวลาเรียนปกติก็นอนใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้คือน้องมุกนะ
ชอบเรียนบ่ายค่ะ
ชอบเรียนบ่ายเนาะเพราะว่า
ตื่นสาย
ตื่นเช้าไม่ได้ อ๋อได้นอนเต็มที่เพื่อนแซวนะฮะ แล้วแบบไอ้เวลาเรียนบ่ายนี้ก็คือเราจะสมองแล่นกว่าปกติใช่ไหมครับ
ไม่
แล้วเรียนเช้าสมองแล่นกว่าเหรอ
ไม่
สรุปก็คือกู
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยสักอย่างเดียวนะฮะขอบคุณมากครับผมพบกับน้องโดนัทนะฮะสุดยอดความน่ารักตอนนี้ขึ้นม หก แล้วด้วยครับอือยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะโอเคสำหรับการเรียนนะถนัดเรียนเช้าหรือเรียนบ่ายมากกว่ากันครับชอบตอนไหนมากกว่า
เรียนเช้าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเลิกไวดีค่ะ
เลิกไวดีนะฮะเรียนแค่ครึ่งวัน
ค่ะ
ครับผมนะฮะอันนี้น้องอะไรครับเนี่ย
ธนภัทรครับ
โอเคครับก็คืออย่างนี้เรียนเช้าเรียนบ่ายเนี่ยของเรา
เรียนบ่ายครับ
เรียนบ่ายเนาะชอบเรียนเช้าและเรียนบ่ายมากกว่ากันครับ
เรียนเช้าครับ
เพราะว่า
เพราะมัน ตอนเช้ามันจะร่าเริงกว่าครับ
มันจะร่าเริงกว่านะฮะ ฟังแล้วแปลกๆว่ะโอเคได้ครับแล้วตอนบ่ายเป็นยังไงเราถึงไม่ชอบอ่ะ
มัน มันดูซึมๆมันง่วงนอนนะครับ
มันก๊อปเพื่อนมาเนี่ย <laughs> ก๊อปเพื่อนนะโอเคง่วงนอนเนาะขอบคุณมากครับ โอเคครับวันนี้น้องอะไรครับเนี่ย
พี่ชัยภูสิทธิ์ครับ
อุ้ยเก๊กด้วยนะฮะอันนี้มหนึ่งนะฮะแต่เก๊กขนาดนี้นะฮะโอเค เรียนเช้าเรียนบ่ายชอบเรียนเวลาไหนมากกว่ากันครับ
เรียนเช้าครับ
เรียนเช้าเนาะ แล้วมันมันชอบเรียนเช้าเพราะอะไรอะครับ กล้องอยู่ตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้
ไปหมดเลย โอ้โหไปไหน อ้าว
โอมโอมตาลือตกบ้าน
เอ้ยเอ้ย ล็อกกันไว้ ล็อกกันไว้ โอ้โอม
โอ้ นี่คือน้องโอมนะฮะตาลือตาลือ
ครับผมครับ อ่าหายหมดครับผม
ตอนนี้คือเพื่อนทิ้งหมดแล้วนะฮะแต่ว่าแล้วตอนบ่ายล่ะ
ตอนบ่ายผมว่ามันง่วง
ง่วงนะฮะ
มันซึมมากกว่า
โอเค ใช้คำว่าซึมด้วยว่ะโคตรวัยรุ่นอ่ะขอบคุณมากครับ เอาละครับเอ๊ะหน้าใหม่ฮะไม่รู้จักเลยเธอใครเนี่ย
เออเด็กใหม่ปทุมวิไลค่ะ
โอเคครับ เราเรียนเช้าเรียนบ่ายเนี่ยชอบเรียนเวลาไหนมากกว่ากัน
ชอบเรียนเช้ามากกว่าค่ะเรียนบ่ายง่วง
เพราะ เพราะว่าง่วงเนาะ
<laughs>
ก็เลยแบบเรียนเช้าเนาะก็คือตื่นไหวใช่ไหมครับเจ็ดโมงครึ่งเราเรียนแล้วนี่ตื่นสบายสบาย
ใช่ค่ะ ใช่สบายค่ะ
แต่ถ้าแบบเรียนบ่ายรู้สึกไงบ้าง
ง่วง ง่วงมากเลยเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆค่ะ
อืมโอเคครับแปลว่าไม่พวกไม่กินข้าวเช้านะขอบคุณมากครับเจ้าเด็กใหม่ เลยครับแม่คนสวย เอาหมุนตัวทีนึงหมุนตัวฟึบหมุนฟึบ อือหือ นี่ครับผม
คุณต้องการอะไร
อ่านี่เป็นไมโครโฟนครับก็จับปากนิดนึงนะ
ชอบเรียนเช้าค่ะบ่ายง่วงเหมือนกันตอนบ่ายจะง่วง
เพราะว่า ฮะ ตอนบ่ายจะง่วงนะ
กินแล้วต้องหลับ
กินแล้วต้องหลับ เธอยังผอมอยู่เลยนะไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไหวใช่ไหม
ไหวค่ะ
โอเคตอนก็คือตอนบ่ายจะง่วงตอนเช้าก็คือจะฟิตๆอยู่
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ปึ๊บ